สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งในรายการเกร็ดความรู้การใช้ภาษาไทยกับสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เรานำเสนอตอนที่ 7 กันแล้วนะคะ ก็คือตอนการใช้คำแสดงตัวอย่างค่ะ ในการเขียนหนังสือหรือการเขียนงานวิจัยเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ที่จะต้องใช้ตัวอย่างนะคะ เพราะว่าตัวอย่างเนี่ยจะเป็นส่วนที่จะทำให้เราเข้าใจงานเหล่านั้นมากขึ้น เป็นการแสดงตัวอย่างให้เป็นสิ่งที่เห็นว่างานเนี้ยมันเมื่อเราอธิบายแล้วเนี่ยมันมีส่วนที่จะ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าอย่างไรนะคะคำที่ใช้แสดงตัวอย่างเนี่ยเรามักจะ ใช้อยู่ 3 คำนะคะ แล้วเราจะท่องกันนะหรือ จำกันได้ก็คือคำว่าอาทิเช่นเป็นต้นนะสามคำนี้เนี่ยมีความหมายเหมือนกันนะคะอาทิเช่นเป็นต้นเนี่ยมันมีความหมายว่าตัวอย่าง หรือต้องการจะบอกว่าต่อไปนี้นะมันจะเป็นตัวอย่างแล้ว หลังจากคำว่าอาทิ หลังจากคำว่าเช่น หลังจากคำว่าเป็นต้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเป็นตัวอย่างนะคะ เราจะมีวิธีการใช้อย่างไรนะคะคำแรกเลยนะคะคำว่าอาทินะคะหากเราจะใช้คำว่าอาทินะคะ เมื่อเราอธิบายข้อมูลต่างๆมาแล้ว แล้วจะใช้คำว่าอาทินะคะหลังจากคำว่าอาทิเนี่ยเราสามารถจะยกตัวอย่างได้เลยนะคะจะต้องเป็น 2 3 4 ตัวอย่างนะคะอย่าใช้คำว่า 1 ตัวอย่างนะถ้า 1 ตัวอย่างมันจะดูแบบแม้มีแค่ตัวอย่างเดียวต้องใช้ 2 ตัวอย่างหรือ 3 ตัวอย่างขึ้นไปนะคะและหลังจากคำว่าจากตัวอย่าง 3 ตัวอย่างหรือ 4 ตัวอย่างที่เราใส่ลงไปแล้วเนี่ยก็ให้เว้นวรรคนะคะให้เว้นวรรคว่างไว้ได้เลยนะเพื่อแสดงให้เห็นว่าจบตัวอย่างแล้ว แล้วก็ขึ้นประโยคใหม่ได้เลยนะเราไม่จำเป็นจะต้องใส่อะไรไว้หลังตัวอย่างนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็น คำว่าเป็นต้นหรือเครื่องหมายต่างๆ ไม่ต้องใส่เลยนะคะเพราะว่า คำว่าอาทิก็เป็นคำที่แสดงให้เห็นว่าเป็นตัวอย่างแล้ว เทคนิคอีกนิดนึงในการใช้คำว่าอาทิเนี่ยการใช้คำว่าอาทิเนี่ยมักจะต้องเรียงลำดับของตัวอย่างนะอาจจะเรียงลำดับตามความสำคัญหรือลำดับการเกิดขึ้น อย่างเช่น อริยสัจสี่อาทิ ทุกข์สมุทัยถ้าเรายกตัวอย่าง2ตัวนะคะสองตัวอย่างเราก็จะต้องเรียงลำดับของมัน ห้ามสลับกันหากเราใช้คำว่าอาทินะคะ คำที่2คำว่าเช่นนะคำว่าเช่นเป็นการแสดงตัวอย่างเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราใส่ตัวอย่าง 1 2 3 4 ตัวอย่างแล้วนะคะหลังจากตัวอย่างสุดท้ายเนี่ยให้เราใส่เครื่องหมายไปยานใหญ่ เครื่องหมายไปยานใหญ่หรือเครื่องหมาย9ล้อ9ไว้ข้างหลังนะคะไว้ข้างหลังเพื่อแสดงให้เห็นว่า เป็นการจบตัวอย่างที่เราต้องการจะบอกแล้วนะคะในการใช้คำว่าเช่น เราจะพบว่าบางคนอาจจะไม่ใส่เครื่องหมายไปยันใหญ่ไว้ด้านหลังนะคะ ถามว่าใส่หรือไม่ใส่เป็นสิ่งที่ผิดหรือถูกหรือไม่ ไม่ได้มีข้อบังคับหรือแสดงให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่ผิดหรือถูกนะคะ แต่ว่า ที่แนะนำว่าให้ใส่เครื่องหมายไปยันใหญ่ไปด้วยเนี่ยเพราะเป็นการแสดงเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าตัวอย่างนั้นเนี่ยยกตัวอย่างได้จบลงไปแล้วและสิ่งที่ต้องการจะพูดถึงหลังเครื่องหมายไปยันใหญ่เนี่ยเป็นใจความอีกใจความหนึ่งค่ะ การยกตัวอย่างนะคะในคำว่าเช่นถ้าเรายกตัวอย่างเป็นคำนะคะอาจจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าหากตัวอย่างใดเป็นประโยคนะคะเมื่อเรายกตัวอย่างไป 2 3 4 ประโยคแล้วแล้วเราต้องการจะขึ้นประโยคใหม่เพื่อกล่าวใจความถัดไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้อ่านเนี่ยสับสนได้ว่าประโยคนั้นเนี่ยยังคงเป็นตัวอย่างอยู่หรือประโยคนั้นคือใจความหมายที่เราต้องการจะกล่าวแล้วนะคะดังนั้นการใส่เครื่องหมายไปยันใหญ่ก็จะช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่า ตัวอย่างของเราเนี่ยได้สิ้นสุดแล้วเพียงเท่านั้นนะคะ คำต่อไปคือคำว่าเป็นต้นนะคะคำว่าเป็นต้นเนี่ย เราสามารถใช้ได้นะคะเมื่อเราใช้คำว่ามีอยู่ข้างหน้านะคะอย่างเช่นแม่ซื้อผลไม้มาหลายชนิดมีกล้วยมะม่วงมะพร้าวและเงาะเป็นต้นนะคะ เราจะเห็นว่าคำว่าเป็นต้นเนี่ยไม่ได้ใช้คู่กับคำว่าเช่นนะคะ ทำไมคำว่าต้นคำว่าเป็นต้นไม่ใช้คู่กับคำว่าเช่นอย่าลืมนะคะว่าคำสองคำเนี่ยมีความหมายเหมือนกันคือคำว่าตัวอย่างความหมายของมันคือต้องการแสดงให้เห็นตัวอย่างดังนั้นถ้าเราเอาเช่นและเป็นต้นไปไว้คู่กันก็เหมือนกับการที่เราบอกว่าตัวอย่าง และตัวอย่างเป็นการพูดคำว่าตัวอย่างซ้ำสองครั้งนะคะดังนั้นถ้าเราจะต้องการใช้คำว่าเป็นต้นให้เราใส่คำว่ามีไว้ข้างหน้าตามด้วยตัวอย่างที่เราต้องการจะบอกนะคะหรือต้องการจะยกตัวอย่างแล้วจบด้วยคำว่าเป็นต้นค่ะ หากใครอยากนำคำว่าเป็นต้นมาวางไว้ข้างหน้านะคะเราก็สามารถย้ายคำว่าเป็นต้นมาไว้ข้างหน้าได้แต่เราใช้เป็นต้นเฉยๆไม่ได้นะคะเราต้องใช้คำว่าเป็นต้นว่าอย่างเช่นประโยคเดิมนะคะแม่ซื้อผลไม้มาหลายชนิดเป็นต้นว่ากล้วย เงาะมะม่วงมะพร้าว และทุเรียน ก็แสดงให้เห็นว่าทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างผลไม้ที่แม่ซื้อมานะคะ คำแสดงตัวอย่างอีกคำหนึ่งนะคะที่เราใช้กันบ่อยๆคือคำว่าได้แก่นะคะคำว่าได้แก่เนี่ยมีความหมายแตกต่างจากคำว่าอาทิเช่นและเป็นต้นอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราจะใช้คำว่าได้แก่เนี่ยหมายความว่าเราต้องการที่จะยกตัวอย่างหรือบอกว่าข้อมูลนั้นมีทั้งหมดนะเท่าไหร่นะคะอย่างเช่นถ้าเราต้องการจะบอกว่าอริยสัจสี่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะถ้าเราใช้คำว่าเช่นเนี่ยเราจะยกตัวอย่างอริยสัจสี่แค่ ทุกข์สมุทัยแต่ถ้าเราใช้คำว่าได้แก่เราต้องบอกทั้ง4ประการคือทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคนะคะ ดังนั้นคำว่าได้แก่จึงใช้แตกต่างจากคำว่าอาทิเช่นและเป็นต้น คือคำว่าได้แก่จะต้องใช้เมื่อต้องการยกตัวอย่างหรือบอกตัวอย่างทั้งหมดที่เรามีอยู่ให้กับผู้อ่านทราบค่ะ เคล็ดลับการใช้ คำว่าอาทิเช่นและเป็นต้นให้ดูสละสลวยมากขึ้นก็คือ ให้ใช้คำว่าและหน้าตัวอย่างสุดท้าย ของสิ่งที่เราต้องการจะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคำว่า ประโยคที่ว่าแม่ซื้อผลไม้มาหลายชนิดเช่นกล้วย มะม่วงเงาะ และทุเรียน แล้วก็ใส่เครื่องหมายไปใหญ่ๆด้านหลังนะคะ หากเราใส่คำว่าและอยู่หน้าตัวอย่างตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะทำให้เห็นว่าประโยคมันจะสวยงามมากขึ้นและแสดงให้เห็นว่าผู้ใช้ภาษาเนี่ยใช้ภาษาไทยได้อย่างประณีตมากขึ้นค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 7 ของเราการใช้คำยกตัวอย่างอาทิเช่นและเป็นต้นนะคะฝากติดตามตอนต่อไปนะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการใช้ภาพและตารางประกอบเราจะใช้ภาพและตารางประกอบในงานวิจัยของเราอย่างไรนะคะฝากติดตามในรายการเกร็ดความรู้การใช้ภาษาไทยกับสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในตอนต่อไปค่ะ